ในยุคที่การซื้อขายออนไลน์ทำได้ง่ายแค่เพียงปลายนิ้ว ทำให้ธุรกิจออนไลน์เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะทำธุรกิจด้วยความสะดวกสบาย ด้วยระบบ support จาก Legacy ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ช้อปปิ้งได้สะดวก หรือจะทำธุรกิจซื้อขายสินค้าก็ง่าย ไม่ต้องเสียเวลาไปหน้าร้าน ด้วยคอนเซปต์การดูแลของเราช่วยให้คุณทำธุรกิจได้ง่ายขึ้น และประหยัดเวลาไปพร้อมๆกัน กับบริการครบวงจรแบบ All in One ที่เปรียบเสมือนผู้ช่วยส่วนตัวให้ธุรกิจของคุณ ซื้อง่ายด้วยระบบซื้อขายออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ Legacy Corp แอปพลิเคชัน Call Center และ Line Legacy Chat อยู่ที่ไหนก็สามารถสั่งได้ เรามีคลังสินค้าขนาดใหญ่ ที่ดูแลตั้งแต่การจัดเก็บสินค้าของคุณ ไปจนถึงจัดส่งถึงมือผู้รับด้วยระบบที่ได้มาตรฐาน โดยไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าไว้เองที่บ้าน กับ 3 step สต็อก แพ็ค ship จัดเก็บสินค้าอย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องกังวลเรื่องคุณภาพ จัดการแพ็คสินค้าตามคำสั่งซื้ออย่างรวดเร็ว แบบมืออาชีพ จะส่งสินค้าถึงปลายทาง โดยผู้ให้บริการขนส่งชั้นนำ รับประกันความพึงพอใจตามเงื่อนไข เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ และด้วยระบบจัดการสินค้าที่มีมาตรฐาน จะช่วยลดความผิดพลาด ลดขั้นตอนที่ยุ่งยาก ประหยัดเวลา ช่วยให้คุณสร้างธุรกิจ Legacy ได้อย่างเติบโต Legacy รวดเร็ว มั่นใจ สั่งง่ายแค่ปลายนิ้ว